สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเมืองมนุษย์ รายการที่จะไปติดตามสืบค้นเสาะหา เรื่องราวและปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเมืองและชีวิตของมนุษย์เมือง มาเล่าสู่กันฟังโดยกระผมนายมนุษย์หมาป่า วันนี้เป็น episode ที่ 29 นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่อง การตั้งสถานรักษาพยาบาลแห่งแรก หมายถึงสถานรักษาพยาบาลแบบสากลนะครับ แห่งแรกของประเทศไทยและ ความเข้าใจผิด เกี่ยวกับสถานรักษาพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย โดยประชาชนทั่วไปเขามอง สถานรักษาพยาบาลอันนี้ในยุคต้นๆไว้ยังไงบ้างนะครับ เราแน่นอนครับเรากำลังพูดถึงศิริราชพยาบาลหรือที่ทุกคนเรียกว่าโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ซึ่งก่อตั้งในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นโรงพยาบาลที่ให้การรักษาแบบสากลเป็นครั้งแรกนะครับของประเทศไทย วัตถุประสงค์ชัดเจนครับในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 4 ตอน 5 หน้า 34 วันที่ 5 พฤษภาคม จุลศักราช 1249 หรือพุทธศักราช 2429 ได้ระบุไว้ชัดเจนว่าเพื่อรักษาคนจนตามข้อความว่าพระองค์ในที่นี้หมายถึงรัชกาลที่ 5 นะครับ ได้ทรงพระราชดำริ ที่จะแก้ไขอันตรายอันใหญ่ยิ่งของชนทั้งปวง คือพยาธิแห่งคนจนอนาถาหาญาติที่จะอุปการะมิได้ คือต้องนึกถึงในเวลานั้นว่า ถ้าเป็นคนที่พอจะมีฐานะก็มีหมอหลวงนะครับ หรือหมอที่อยู่ในวังเนี่ยมาทำการรักษา แม้ว่าในยุคนั้นจะเป็นรอยต่อนะครับระหว่างแพทย์แผนไทย แพทย์ในอดีตกับแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์แบบสากล ก็ คนรวยนะครับคนที่มีฐานะก็ยังมีคนรักษาอยู่จะเป็นใครก็ตามแผนไหนก็ตามนะครับแต่ปัญหาอยู่ที่คนจน เพราะฉะนั้น รัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าให้ตั้งโรงพยาบาล ที่มีหมอผู้ชำนาญในการโรค และผู้พยาบาลและอาหารเลี้ยงแก่คนที่ป่วยไข้นั้น แต่ว่าไม่ได้อยู่ๆตั้งเลยครับ เริ่มต้นด้วยการตั้งคณะกรรมการเพื่อจัดตั้งโรงพยาบาลหรือภาษาในยุคนั้นเรียกว่า committee ในยุคนั้นมีการตั้ง committee หรือคำว่า committee เนี่ย เพื่อพิจารณาในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมากมายครับทุกโครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่จะมีการตั้ง committee ขึ้นมาทั้งหมด ตามข้อความว่าบัดนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการ ผู้ที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็น committee ผู้จัดการโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยไข้ประกอบด้วยนะครับ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่น สิริทัศสังกาศ พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นดำรงราชานุภาพ พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าศรีสาวพาง พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าวัฒนานุวงศ์ พระวงศ์เธอพระองค์เจ้าสายสินิตวงศ์ พระวงศ์เธอพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ พระยาโชฎึกราชเศรษฐี หลวงสิทธินายเวร ด็อกเตอร์ปีเตอร์กาแวน คณะกรรมการ ชุดนี้ได้เลือกสถานที่ตั้งโรงพยาบาลไว้ที่วังหลังนะครับตามข้อความต่อไปนี้ ผู้ที่ได้รับ พระบรมราชานุญาตแล้วนี้ได้ประชุมกันในพระบรมมหาราชวัง คิดการที่จะได้จัดการโรงพยาบาลนี้ ตกลงเป็นจะตั้งขึ้น ในฝั่งตะวันตกลำน้ำ ที่วังกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขฝ่ายหลังคือวังหลัง เพราะในที่นั้นเวลาบัดนี้ก็เป็นที่รกร้างว่างเปล่า และเป็นที่อุดมด้วยต้นไม้ที่อาศัยร่มเย็น และสรรพทั้งปวงสมควรจะเป็นที่ป้องกันความไข้เจ็บ และเป็นที่สุขสบายของคนป่วยไข้ได้การที่จะจัดทำนั้นบัดนี้ก็ได้ลงมือถากร้างอยู่แล้ว การที่จะเปิดรับคนป่วยไข้นั้น คงจะเปิดได้ในปีกุลนพศกนี้ ที่ตั้งนะครับก็อยู่ที่ศิริราชที่เราเห็นทุกวันนี้แต่ว่าฐานของมันก็คือฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเนี่ยเป็นวังหลังนะครับเราจึงเรียกศิริราชว่าวังหลังมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็นอกจากที่ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ยังมี ต้นไม้นะครับและร่มรื่นเพราะว่าสถานที่ป่วยไข้นะครับรักษาผู้ป่วยเนี่ย ไม่ใช่แค่รักษาเพียงอย่างเดียวแต่ต้องรวมการพักฟื้นเอาไว้ด้วยแต่ในเชิงของผังเมืองนะครับที่มีการวิเคราะห์ในยุคหลังๆเนี่ยก็คือการตั้งศิริราชนะครับการตั้งโรงพยาบาลศิริราชหรือศิริราชพยาบาลเนี่ยตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยข้อที่1ครับอยู่ท้ายน้ำอยู่ท้ายน้ำแปลว่า เป็นบริเวณที่ น้ำโสโครกหรือครับหรือน้ำที่เกิดจากการใช้ประโยชน์นะครับ ของการรักษาผู้ป่วยเนี่ยลงแม่น้ำแล้วไม่มีชุมชนอยู่ออกปากแม่น้ำก็ไดลูทหรือ ถูกละลายนะครับจากน้ำที่มีมวลมากกว่าเนี่ยไปจนไม่เกิดปัญหานะครับการแพร่เชื้อโรค หลักการปกติครับแล้วก็อยู่แยกออกไปจาก ชุมชนที่อยู่อาศัยณเวลานั้นชุมชนหลักยังอยู่ฝั่ง กรุงเทพนะครับฝั่งธนบุรียังมีการตั้งถิ่นฐานน้อยเพราะฉะนั้นก็คือแยกเอาผู้ป่วยนะครับออกไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่แพร่เชื้อต่อคนอื่นถูกแยกไว้ต่างหากและมีความร่มรื่นพอที่จะทั้งทำการรักษาแล้วก็เวลาพักฟื้นก็จะมีสถานที่ที่สงบร่มเย็นนะครับให้เขาพักฟื้นร่างกายได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังมีการจัดการของเสียนะครับไม่ให้กระทบ กับการตั้งถิ่นฐานที่หนาแน่นของชุมชนที่อยู่ ฝั่งของกรุงเทพอีกเช่นกันนะครับ แต่ว่าการก่อสร้างนี้ต้องพูดถึงเงินครับ มีการระดมทุนเพื่อก่อสร้างอาคารจากหลายแหล่งนะครับในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่4ตอน20หน้า158ลงวันที่23สิงหาคมจุลศักราช 1289 หรือพุทธศักราช 2429 ได้กล่าวถึงการระดมทุนจากหลายแหล่งนะครับจากที่ไหนบ้างนะครับรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ ให้เป็นทุนของโรงพยาบาลในการที่จะลงมือทำชั้นแรกนี้เป็นเงิน200ช่างเศษนะครับ ได้ผลออกมานะครับเป็นเรือนหลังใหญ่3หลัง หลังเล็ก3หลัง เครื่องไม้จริงฝาไม้จริง มีเฉลียงรอบ พอที่จะให้มีความสุขแก่คนไข้ได้รวม6หลัง เรือนใหญ่สำหรับหมออยู่ และไว้เป็นเครื่องยาหลังหนึ่ง มีครัวไฟ และตะพวนลงน้ำถนนและกำแพงโดยรอบตามสมควรนะครับก็คือหมอก็มีที่พักนะครับแล้วก็มีที่พักคนไข้เพราะว่าหมอกับคนไข้ต้องอยู่ด้วยกันนะครับต้องคอยดูแลนะครับตลอด 24 ชั่วโมงหรือเกิดเหตุฉุกเฉินก็ต้องมีทั้งที่พักของแพทย์นะครับที่พักของหมอแล้วก็ที่พักของคนไข้ คนที่2นะครับที่ให้ทุนก็คือเจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์ ซึ่งณเวลานั้นก็ท่านก็เสียไปแล้วนะครับแต่ว่า พระราชเทวีนะครับขอพระราชทานเงินของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์เป็นเงิน700ช่างโปรดเกล้าให้สร้างถาวรวัตถุขึ้นไว้ในโรงพยาบาลนี้ให้เป็นเครื่องระลึก และเป็นส่วนพระราชกุศลพระราชทานแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์ซึ่งสิ้นพระชนม์แล้วนั้น กอมมิตีได้ปรึกษาพร้อมกันตกลง เป็นทำตึกสำหรับสอนวิชาแพทย์ซึ่งเรียกตามภาษาอังกฤษว่า administrative จึงได้ให้ช่างเขียนตัวอย่างกะราคาเป็นเงิน500ช่าง ที่ตึกนั้นตกลงให้มิสเตอร์กาดูเป็นผู้ทำ ในส่วนเงิน700ช่างนั้นเป็นค่าตึกเสีย500ช่าง อีก200ช่างก็จะได้ใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งตึกต่อไป ก็คือสร้างอาคารนะครับเป็นที่ระลึก นะครับสำหรับเจ้าฟ้าศิริราชกกุธภัณฑ์ซึ่งสิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้แต่ก็เอา เงินนะครับส่วนพระองค์นะครับที่เป็นเงิน มรดกทั้งหลายเนี่ยเอามาก่อสร้างนะครับตึกหลังหนึ่งนะครับเพื่อเป็นโรงเรียนแพทย์แปลว่าโรงพยาบาลศิริราชถูกตั้งมาในลักษณะของ ถ้าเป็นตัวของภาษาเยอรมันเรียกว่าคลินิคุม คือโรงพยาบาลที่มีโรงเรียนแพทย์ อยู่ในโรงพยาบาลเลยนะครับ ไม่ใช่โรงพยาบาลที่มีการรักษาคนไข้เพียงอย่างเดียวแต่ว่ามีการสอนแพทย์นะครับแล้วก็มีท้องเรื่องหรือเคสนะครับในการศึกษาในการเรียนอยู่กับสถานศึกษานั้นเลยนะครับคนที่3นะครับที่ ร่วมทุนนะครับในการก่อสร้างก็มี พระอัคยชายาเธอหม่อมเจ้าสาวภาคนารีรัตน์ เมื่อยังทรงประชวรอยู่ได้ทรงกำหนดเงินไว้ว่าจะประทานช่วยในการโรงพยาบาล30ช่าง ครั้นสิ้นพระชนม์แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการ ให้กอมิตีปรึกษากันตกลงเป็นให้ทำตึกสำหรับคนไข้อีกหลังหนึ่ง เป็นเครื่องระลึก ที่พระ อัครชายาเธอ มีพระทัยในส่วนกุศลวิเศษนี้ แต่ตึกที่จะทำนั้นช่างกำหนดราคา70ช่าง กอมิตี ได้นำความขึ้นกราบทูล พระกรุณาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทำแล้ว และโปรดพระราชทานเงินเติมตามที่ช่างกำหนดมาด้วยคือเงินที่ให้ไว้30ช่างเนี่ย เตรียมไว้สร้างโดยพระอัครราชาเธอหม่อมเจ้าเสาวภาคนารีรัตน์เนี่ยมันไม่พอในการสร้างตึกนะครับ ราคาก็เป็น70ช่างเพราะฉะนั้น ทุนประเดิม30ช่างที่ให้ไว้ก็ตามนั้นแต่ส่วนต่างนะครับร5นะครับก็พระราชทานเติมให้ครบเพื่อจะสร้างตึกได้ แล้วก็มีคนต่างชาติอีกกลุ่มหนึ่งครับมาระดมทุนหรือร่วมกันทำการบริจาคนะครับเพื่อก่อสร้างอาคารใน โรงพยาบาล Siriraj นี้ด้วยนะครับก็คือคนอังกฤษนะครับรวมเงินกันก่อสร้างอาคารเป็นที่ระลึกพระราชินีอังกฤษทรงครองราชย์ครบ50ปีนะครับตามข้อความว่า อันหนึ่งคนอังกฤษที่อยู่ในกรุงเทพนี้ ได้มีหนังสือถึงกรมหมื่น ดำรงราชานุภาพว่า ในการที่สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียราชินี กรุงเกรทบริเตน และไอริแลนด์ เสด็จดำรงราชสมบัติมาได้50ปี พวกเขาทั้งปวงมีความยินดี อยากที่จะสร้างสิ่งใดที่เป็นเครื่องถาวรวัตถุ เป็นที่ระลึกแห่งการมงคลสมัยของสมเด็จพระนางเจ้าราชินีกรุงอังกฤษนั้น ลงไว้ในโรงพยาบาล แต่จะขอให้มีพระนามสมเด็จพระนางเจ้าราชินีติดอยู่ด้วย แต่เงินเรี่ยไรได้นั้นรวม33ชื่อได้เงิน10ช่าง กอมิตีเห็นว่าควรจะทำตึกซึ่งจะเป็นที่อาศัยของคนไข้หรือหมอในโรงพยาบาลนั้นแต่เงิน10ช่างเท่านั้นไม่พอแก่การที่จะทำ ครั้งจะทำอย่างอื่นๆก็ยังไม่เห็นประโยชน์จะดีกว่าทำตึก จึงได้ยอมรับที่จะออกเงินของโรงพยาบาลช่วยอีก20ช่างรวม30ช่าง พอทำตึกได้หลังหนึ่งจะให้ชื่อว่าวิกตอเรียวาก เป็นที่เฉลิมพระเกียรติยศ ขออภัยครับเป็นที่เฉลิมพระเกียรติยศ ของพระนางเจ้าราชินีกรุงอังกฤษ นะครับ 4 ท่านหรือ3 ท่านกับ 1 กลุ่มคนอังกฤษนะครับ ร่วมกันทำการบริจาคสรุปความได้ว่าเริ่มต้นศิริราชพยาบาลได้รับเงินบริจาคสร้างอาคารดังนี้นะครับ รัชกาลที่ 5 พระราชทานเงินประเดิม200 ช่าง ได้อาคารคนไข้6หลังเป็นหลังใหญ่3หลังหลังเล็ก3หลังและเรือนใหญ่สำหรับที่พักหมอนะครับและเป็นที่เก็บยาครัวถนนและกำแพงของโรงพยาบาล เจ้าฟ้าศิริราชกกุฏภัณฑ์นะครับ700ช่างโดยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะครับได้นำเงินมาให้นะครับเป็นอาคารสอนวิชาแพทยศาสตร์รวมถึงเครื่องประดับตกแต่งอาคาร พระอัครชายาเธอหม่อมเจ้าเสาวภาคนารีรัตน์30ช่างเป็นตึกคนไข้อีกหนึ่งหลัง แต่อันนี้เงินไม่พอนะครับรัชกาลที่ 5 พระราชทานเติมให้รวมเป็น70ช่างนะครับแล้วก็คนอังกฤษเรียรายกัน10ช่าง นะครับสร้างตึกผู้ป่วย นะครับ ชื่อวิกตอเรียวากแต่ว่า ราคาค่าก่อสร้างจริง30ช่างเงินไม่พอรัชกาลที่ 5 ก็พระราชทานเติมให้อีกนะครับก็ได้เป็นศิริราชพยาบาลณวันแรกนะครับแล้วก็พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้แต่ นะครับใน การที่ตั้งโรงพยาบาลแบบสากลขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับนึกถึงเวลานั้นนะครับคนยังรักษาแพทย์แผนไทยผมคงไม่ใช้คำว่าหมอผีหมอไสยศาสตร์หรอกแต่ว่าแพทย์แผนไทยก็มีศาสตร์ของตัวเองนะครับรักษาด้วยสมุนไพรรักษาด้วยวิธีการต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นศาสตร์ของเราเองแต่ว่าก็อาจจะไม่ทันยุคทันสมัยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างสากลไม่ได้ผ่านการค้นคว้าและวิจัยนะครับด้วยข้อจำกัดต่างๆของวิถีไทยเพราะฉะนั้นในยุคแรกที่ศิริราชพยาบาลตั้งขึ้นมาเนี่ยจึงมีความเข้าใจผิดและคนก็กลัวศิริราชพยาบาลตามข้อความต่อไปนี้ครับ โดยหลักแล้วเนี่ยโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลรักษาแบบ สากลหรือแบบที่เรียกว่าแบบตะวันตกเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับเปิดให้บริการนะครับเมื่อพุทธศักราช 2429 แต่ก็มีข่าวลือไม่ดีบางประการเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้นะครับเพราะว่าการรักษาแบบสากลเนี่ยยังเป็นสิ่งใหม่ที่คนไทยไม่คุ้นชินก็มีความสงสัยลังเลไปต่างๆนานา จนกระทั่งว่ารัชกาลที่5เนี่ยต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ 10 สิงหาคมพุทธศักราช 2429 เล่ม 5 ตอน 15 หน้า 125 เรื่องนะครับโรงพยาบาล และได้ประกาศเพื่อแก้ไขข่าวลือต่อไปนี้นะครับอันแรกก็คือลือกันว่า ถ้าโรงพยาบาลนี้รักษาคนไข้คนใดหายป่วยแล้ว คนนั้นต้องไปเป็นทหาร นะครับตามข้อความว่ามีข่าวเล่าลือชุกชุมว่า ถ้ารักษาหายจะต้องเป็นทหารความข้อนี้หนังสือราชกิจจานุเบกษาขอรับยืนยันเป็นมั่นคงว่าการดังนั้นไม่มีเลย ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทั้งหลายย่อมมีพระบรมเดชานุภาพตลอดพระราชอาณาจักรเขตสยาม ถ้ามาดแม้นจะโปรดเกล้าให้คนในพระราชอาณาจักรนี้ เป็นทหารทั้งสิ้นจะมีเหตุใดขัดขวางประการใดก็ไม่มี คงต้องเป็นทหารได้ทั้งสิ้น เหตุใดจะต้องตั้งการต่างๆทำอุบาย คือตั้งโรงเรียนตามพระอารามและตั้งโรงพยาบาลจับเอาคนที่มาเรียนวิชา หรือรักษาไข้มาเป็นทหารเล่า คือจากข้อความตรงนี้แสดงว่ามีข่าวลือว่าไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลหรอกครับโรงเรียนด้วยที่ตั้งขึ้นเนี่ยใครเข้าไปเรียนหรือใครเข้าไปรักษาพยาบาลเนี่ย เมื่อรักษาหายแล้วหรือเรียนจบแล้วต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารนะครับประชาชนก็แน่นอนก็เหมือนอย่างทุกวันนี้ก็ไม่อยากเป็นทหารนะครับก็ไม่เข้าสู่ระบบนะครับทั้งการศึกษาแล้วก็การรักษาพยาบาลในแบบสากล ต่อมานะครับก็ยังมีการลือกันอีกนะครับลือกันว่าเจ้านายคนใดส่งบ่าวไพร่มารักษาตัวที่โรงพยาบาล แสดงว่าเจ้านายน่ะไม่เมตตาไม่ดูแลบ่าวไพร่คนนั้นแล้ว เพราะไม่จัดหมอไทยมาดูแลรักษาตามที่คุ้นเคยกันมาแต่ก่อน แต่ส่งไปรักษากับหมอแบบสากลในโรงพยาบาลแทน จนต้องมีข้อความในราชกิจจานุเบกษาระบุไว้ว่าที่ถือว่าจะให้ผู้คนบ่าวไพร่มารักษาตัวในโรงพยาบาลจะเป็นที่เสียหาย ในชื่อเสียงของท่านผู้นายโด่งดัง ทราบถึงผู้นั้นผู้นี้จะเป็นไม่มีกรุณาต่อบ่าวหรือ จะมีชื่อปรากฏว่าบ่าวของท่านผู้นั้นมาอยู่ในโรงหมอและคิดไปต่างๆเหลือที่จะพรรณนานั้น เหตุดังนี้มีเล่าลือเนืองๆว่ามีอยู่ในหมู่ชน บางพวกบางเหล่า ความข้อเหล่านี้เห็นว่าไม่ควรที่จะคิดเลย ท่านผู้ที่ดำริเห็นว่าถ้าให้บ่าวไปอยู่ในโรงพยาบาล จะเป็นที่เสียชื่อเสียงว่าไม่มีความกรุณานั้นเป็นความเห็นผิดจากการที่สมควรเพราะเหตุว่าตัวเราเองก็ดี บ่าวของเราก็ดีอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ต้องอาศัย พระบรมเดชานุภาพพระเจ้าอยู่หัวทั้งนั้น โรงพยาบาลนั้นก็เป็นของที่โปรดพระราชทานตลอดทั้งตัวเราและบ่าวไพร่ มิใช่จะตั้งโรงพยาบาลสำหรับคอยจับนายไม่กรุณาบ่าวเมื่อไร ก็ต้อง ออกความในราชกิจจานะครับมายืนยันว่าการที่ บ่าวไพร่เนี่ยเจ้านายเนี่ยส่งไปรักษาแบบสากลเนี่ยไม่ใช่เขาไม่ดูแลเขาไม่รักแล้วเนาะไม่ยอมเอาหมอปกติที่เคยรักษากันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเนี่ย ที่เป็นหมอไทยเนี่ยมาทำการรักษาแต่ว่าการส่งไปเนี่ยก็เพราะว่าโรงพยาบาลนี้ตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านก็มีหน้าที่นะครับในการดูแลประชาชนอยู่แล้วดูแลทั้งนายทั้งบ่าวนั่นแหละ จะมาบอกว่า ไม่ได้ดูแลก็คงไม่ใช่แต่เป็นการส่งไปรักษาในแบบสากลที่พระเจ้าอยู่หัวได้ดูแล้วว่าเป็นกิจการที่ดีและเป็นกิจการที่ได้มาตรฐานเหมาะสมแก่การรักษาผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นนายหรือบ่าวนั่นเอง เห็นไหมครับว่าการตั้งโรงพยาบาลครั้งแรกของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่ายมีทั้งประเด็นเรื่องของเงินนะครับว่าจะเอาจากไหนประเด็นเรื่องของผังเมืองนะครับว่าอยู่ตรงไหนจึงจะเหมาะสมประเด็นเรื่องของการที่จะมีคณะกรรมการหรือคอมมิตี้ที่จะมาทำการพิจารณาว่าควรจะมีอะไรบทบาทหน้าที่อะไรอยู่นั้นแล้วตั้งชัดเจนครับว่า เป็นพื้นที่ที่สงบสุขนะครับอยู่ห่างไกลจากเมืองเพื่อเลี่ยงนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคประเด็นต่างๆนะครับอยู่ท้ายน้ำนะครับเพื่อที่จะทำการจัดการของเสียอันเกิดจากโรงพยาบาลผู้ป่วยไข้นะครับได้อย่างง่าย แล้วก็อยู่ในตำแหน่งนะครับที่สามารถเดินทางไปมาสะดวกโดยทางน้ำในสมัยก่อนนะครับคนยังเดินทางทางน้ำเป็นหลักอยู่เดินทางได้อย่างสะดวกแล้วก็มีอาคารในลักษณะที่มีทั้ง ที่พักผู้ป่วยที่พักแพทย์แล้วก็เป็นโรงเรียนแพทย์มาตั้งแต่แรก แต่ว่าแน่นอนครับของใหม่ที่เข้ามาอยู่นะก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับต้องพิสูจน์ตัวเองหลากหลายแล้วก็มีคนไม่เชื่ออยู่มากมายนะครับเราก็เห็นข้อความชัดเจนว่าไม่เชื่อในข้อที่1ว่าตั้งทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลซึ่งเป็นของใหม่ในยุคนั้นนะครับเมื่อก่อนเรียนกับวัดบ้างเรียนกับ พ่อแม่นะครับเพื่อประกอบอาชีพตามพ่อแม่บ้างไม่ได้มีโรงเรียนพอตั้งโรงเรียนมานะครับตามแบบสากลมีหลักสูตรต่างๆนะครับตามแบบโรงเรียนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็เกิดความสงสัยว่าเรียนจบแล้วโดนเกณฑ์ไปเป็นทหารแน่ ตั้งโรงพยาบาลเนาะมาทำการรักษาผู้ป่วยรักษาเสร็จแล้วไม่ปล่อยเขากลับบ้านให้เขาไปเป็นทหารคนก็ไม่อยากเข้ามานะครับเป็นข่าวลือแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นข่าวลือว่าถ้าเจ้านายส่งบ่าวไพร่มารักษาในโรงพยาบาล แบบสมัยใหม่นี้แสดงไม่รักละ ไม่ดูแลละ ไม่ดูแลให้หมอแบบที่เราคุ้นเคยละไปหาหมอแบบใหม่ตายก็ตายไปไม่รักษาอย่างดีแบบที่เราคุ้นเคยก็ต้องออกมาแก้ข่าวลือนะครับจนศิริราชพยาบาลและ ส่งผลไปถึงโรงพยาบาลแบบสากลอื่นๆในประเทศไทยมีรากฐานอย่างมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปแค่นี้กับกระผมนายมนุษย์หมาป่ากับรายการเมืองมนุษย์แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ